ครูบาอาจารย์ ช่วยได้เยอะ
อือฮึ
หลายคนที่มาเนี่ย อย่าง คนที่เป็น ปากเบี้ยวอ่ะ
อือฮึ
เขาเป็นเส้นประสาท หมอต้องให้กินยาเป็น10 ปีแล้วครับ
อือฮึ
แล้วพอมาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาดีขึ้น แต่นี่เขาไม่ค่อยมีเวลามาเพราะเขาทำงานโรงงาน ก็ยังคิดถึงอยู่ว่าแต่เขามาก็คงจะช่วยได้เยอะ
อืม
ตอนนี้คนที่เป็นไตเนี่ยมีคนเป็นไตไตอักเสบมาเนาะ
เออ ครับ
ก็ยังไม่ถึงขนาดล้างไต อันนี้เขามาเจอผมก็เลย ขอพรครูบาอาจารย์เป่าให้ ปรากฏว่าเขานอนหลับ ดี
อืม
แล้วก็ ความเครียดอะไรมันผ่อนคลายหมด
อืม
อาการเขาดีขึ้นน่ะ
เออ
เขามา3 ครั้งแล้วเนี่ย
ครับ
เขาบอกโอ้มันเหมือนปกติ
เออ
ผมก็มีความรู้สึกว่าโอ้ครูบาอาจารย์ ลงมาช่วยจริงๆมีคนแก่ที่ปวดเมื่อย
เออ
เขาก็ดีขึ้น
อืม
เมื่อก่อนเขาบอกว่าเขานอนไม่หลับ แต่ตอนหลังบอก หลับสบายแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
มันเป็นเรื่อง ก็ผมไม่รู้จะอธิบายเหตุผลยังไง ให้คนอื่นเข้าใจ เหมือนอย่างตัวผมเนี่ยถ้าผมไม่เจอกับตัวเองผม ก็คงหาเหตุผลไม่ได้
เออ
แม้จะเจอกับตัวเองก็ยังหาเหตุผลไม่ได้แต่
ตอนนั้นอาจารย์สำเริงเป็นอะไรนะครับ ที่มาตอนนั้นนะ
ผม บ้านหมุน
เออ
ปวดหัว
อาจารย์สำเนา
<chuckles> ปวดหัว
<laughs>
แล้ว
เปลี่ยนชื่อซะแล้ว
บ่า ตึงบ่าตึงหลังยกไม่ขึ้น
เออ เออ
ยกของโล2 โลนี่ยังไม่ไหว
เออ
แต่เมื่อวานยกตันหนึ่ง30
โอ้ยตันหนึ่งเลย <laughs> โอ้
ยกครั้งละ 30 โล ยกตันหนึ่งอ่ะ มันเปลี่ยนไปหมด
เออ
แต่ตาผมยังมี สิ่งที่ค้างคาอยู่ก็คือว่าไปลอกตาลอกต้อแล้วมันน้ำตาไหลแล้วมันแสบอยู่ข้างหนึ่ง
อื ม
แล้วประจวบว่าคิดถึงอาจารย์แล้วก็ ดูจังหวะว่าอาจารย์ว่างเมื่อไหร่ ก็จะมาหาอาจารย์ ถึงอาจารย์แล้วก็ ดูจังหวะว่าอาจารย์ว่างเมื่อไหร่ ก็จะมาหาอาจารย์ หาปู่ตายอะเนาะ
อืม
แต่ไม่ทันมาหาปู่ตายไปเข้าฝันน่ะ
โอ้
แล้วบอกคาถามาด้วย
อืม
ผมก็ โอ้ พอดีเลยไปเจอใน TikTok ครูเบนลงไปมั้ง ครูเบนลงไปมั้งว่าอาจารย์ ปู่ไตจะมาที่นี่ ก็เลยแล้วมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยก็จะเขาส่ง location ไปให้ก็เลยตามมา
ในฝันเป็นยังไงครับ
ในฝันเนี่ยนะก็ปู่ตายคนเดียวนี่แหละไปหาผม ไปหาผมจริงๆ
นั่นแหละไปท่าทางไหนไปชุด
ท่าทางยินดี
อ่า
ท่าทางยินดีแล้วก็ คาถานั้นผมก็มันจำไม่แม่นนะ
อืม
แต่คล้ายๆมีอะอะ มีตัวอะอะมะมะโอโอ อะไรอย่างเงี้ยโจโจประเภทเนี้ยแต่มี4ตัวไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม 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 อืม
จำไม่ได้
อืม
แต่มีความรู้สึกว่า ปู่ตายมาเนี่ย ยินดีแล้ว
อืม
มีความสุขแล้วเมื่อก่อนฝันไม่ผีก็พระแต่เดี๋ยวนี้พระ
ไม่ผีก็พระ
ครับเดี๋ยวนี้พระเป็นหลัก
<laughs> เออ
ฝันถึงพระเป็นหลัก
อืม
ก็ วันนี้ก็อยากจะมา ครอบหม้อ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้คนแรกเลย
แล้วก็ ตัดตา ครับ
ถูกใจมาก
<laughs>
<laughs>
อะไรติดตรงนี้นิดนึง
ฮะ <chuckles> อ๋อลืมตา เป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกหรือว่ามีความ แตกต่างอะไรไหมครับ
คล้ายๆจะ ความแสบมันนะมันคล้ายๆ มันลดลง มันลดลงนะ
อืม
มันลดลง มันแสบตาเป็นหลักน้ำตาไหลเป็นหลัก
อืม
เวลาตัดเหมือน
แบบป้งป้งป้งเนี่ยนะ
สู้ไปทั้งหัวนี่นะ
อืม
เบาแสบนะ
เบาแสบ
เบาแสบตา
อ่ะรอบแรกให้คะแนน เต็มร้อยให้เท่าไหร่ครับเบาเนี่ย
เบานี่ถือว่า น่าจะ 70% ขึ้น
อืม
เพราะว่าตานี่มันเป็นมานานด้วย
ครับ
รู้สึก มองชัดมองชัด
กำลังปรับสภาพ
ปู่มองชัด
อืม
ตาคล้ายๆจะ เหมือนแห้งลงนะ ไม่เยิ้ม
อืม
ปกติมองแสงวันนี้น้ำตามันจะหล่อขึ้นมา น้ำตาจะไหลหล่อซึมเบ้าตา
อืม
นี่เหมือนตาแห้งนะ
ครับ
เหมือนตาแห้ง
อาจารย์โอเค
ครับ
นี่ครั้งเดียว70%